พี่โอ๊ต หนูขอถามอะไรหน่อยสิ
ถามได้เหรอ
อืม หนูอยากรู้ว่าพี่เลิกกับแฟนเก่าทำไมเหรอ
<laughs> ดาว พี่ว่ามันเป็นเรื่องอดีตแล้วปล่อยให้มันเป็นอดีตไปเถอะเนาะอย่าไปรู้มันเลย
ทำไมอ่ะ หนูก็แค่อยากรู้เฉยๆอ่ะ หรือว่าที่พี่ไม่ยอมเล่าให้หนูฟังเนี่ย เพราะว่าพี่ยังอาลัยอาวรณ์แฟนเก่าอยู่อ่ะ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นคือ ที่พี่ไม่อยากเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ากลัวหนูไม่สบายใจไง
ไม่เป็นไรหรอก หนูแค่อยากรู้เฉยๆ หนูรู้ว่ามันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วอ่ะ หนูไม่อะไรหรอก แค่อยากรู้เฉยๆอ่ะ นะ นะนะนะ
หนูแน่ใจนะ ถ้า พี่เล่าไปแล้วหนูจะไม่โกรธพี่ไม่งอนพี่อีกอะ
หนูไม่โกรธหรอก หนูเข้าใจ
ที่จริงแล้วเขาก็ เป็นคนดีนะ เป็นคนสวยมากเลยแหละ นิสัยก็ดี
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้ามันดีขนาดนั้นเนี่ย พี่จะเลิกกับมันอยู่กับหนูทำไมฮะ
อ้าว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 แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะโอ้ยไหนบอกว่าจะไม่โกรธไม่งอนไง
ไม่ได้โกรธเล่าต่อสิ
<laughs>
เล่าสิ
พี่ว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าไหม
ไม่ เล่ามาให้หมด
จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนพูดรู้เรื่องแหละเขาไม่ขี้หึงไม่ขี้หวงอ่ะแล้วก็เขา take care เอาใจใส่เก่งด้วย
เหรอ ไม่เหมือนหนูเนาะ พูดจาไม่รู้เรื่อง ขี้หึงขี้หวง take care ใจใส่ก็ไม่เก่ง ฮ่อ
อ้าวอ้าว ทำไมหนูพูดประชดพี่อย่างเงี้ยก็หนูอยากให้พี่เล่าให้ฟังพี่ก็แค่เล่าให้ฟัง
หนูแค่อยากรู้ว่าพี่เลิกกับมันทำไม หนูไม่ได้ถามว่ามันดียังไง ถ้ามันดีขนาดนั้นอ่ะ พี่ก็กลับไปคบกับมันสิฮะ ถ้ายังรักกันที่ยังลืมกันไม่ได้อะกลับไปเลยชอบ
อะไรวะเนี่ย อยู่ก็มาหาเรื่องกันเฉยเลย ทำไมผู้หญิงเข้าใจยากหรอวะ
โอ้ แจกอะไรวะเนี่ย
ว่าแล้วเชียร์ พวกแกต้องอยู่ที่นี่
อ้าวพี่โอ๊ต ไปไงมาไงเนี่ยพี่ มา นั่งก่อนพี่ ขากำลังขาดพอดีเลย มา นั่งพี่ เฮ้ย ป๊อกเหรอเฮ้ยโมฆะนะพี่โอ๊ตยังไม่เล่นเลย
โอ้โห พี่ออส ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย ดูทำหน้าดิ บอกบุญไม่รับเลย
อืม
แน่ หน้าแบบเนี้ยนะ ทะเลาะกับเมียมาชัวร์ ใช่ไหม
ก็เออดิ อยู่ๆมาถามเรื่องแฟนเก่า พอฉันเล่าให้ฟังก็มาโกรธฉันเป็นฟืนเป็นไฟ อะไรวะทำไมผู้หญิงนี่มันเข้าใจยากจริงวะ
เฮ้ยพี่โอ๊ตอย่าไปเครียดพี่นี่คลายเครียดก่อนดีกว่าสำคัญกว่า มาดูเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น ฮ่าพูดถึงก็มาเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย พี่โอ๊ตป๊อกเหรอพี่ เฮ้ย
อะไรอะไรอะอะไรใครใครใครไปไหนอะฮะ
เฮ้ย
ไปไหนเฮ้ยไปไหนอะพี่โอ๊ตไปไหนหรือว่าตำรวจมาแล้ว
เฮ้ย ตำรวจตำรวจ รอด้วยอย่ารอกูด้วยอย่ารอด้วย เร็วเร็วตำรวจมาแล้วเร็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 ว รอด้วยรอด้วย
ห้องน้ำชาย
โอ๊ย พี่โอ๊ตอะไรของพี่เนี่ยแล้วปวดขี้ไม่บอกกันดีๆอ่ะพี่โอ๊ย
โอ้ยไอเราก็นึกว่าหนีตำรวจ
เออ
วิ่งไม่คิดชีวิตเลยเนี่ย
เออ พวกเราเห็นพี่วิ่งพวกเราก็วิ่งตามล้มกิ้งล้มหงายเลยเนี่ยแขนขาถลอกหมดแล้ว
เออขอโทษทีว่า ข้าศึกมันมาถึงหน้าประตูแล้วอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงบอกไม่ทันจริงว่ะขอโทษที
โอ๊ย
เอาไงพวกเรา กลับมาละ
กลับทางไหนล่ะกูวิ่งมาจากทางไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ทางนี้
ฮะ เอาจริงเหรอวะโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วมึงอย่าพากูผิดละ
กลับบ้านดีกว่า
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ตที่พี่พาหนูมากินร้านโปรดอะพี่เนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ หนูรักพี่นะ
พี่ก็รักหนูจ้ะ ดาว เดี๋ยวพี่ ขับรถก่อนดีกว่านะ เฮ้ย อะไรของเขาอีกวะเนี่ย ทำผิดอะไรอีกวะ เมื่อกี้ยังอารมณ์ดีบอกรักอยู่เลย เขาเป็นอะไรอยู่เนี่ย โอ้ หรือว่าเมนมาวะเนี่ย โอ้ย งอนได้ทุกวันงอนเลยนักหนาเนี่ย โอ้ย ดาว หนูเป็นอะไรของหนูอะ
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วหนูลงรถมาทำไม กลับบ้านเถอะนะ
ไม่ พี่อยากกลับพี่ก็กลับเองสิ ถ้าหนูอยากกลับเมื่อไหร่อะหนูก็กลับเองแหละ
โอ้ย ดาว คือ หนูไม่พอใจอะไรพี่เนี่ย หนูบอกพี่ตรงๆได้ไหม พี่จะได้รู้ว่าหนูงอนพี่เรื่องอะไร
ไม่ได้งอน
ถ้าไม่งอนก็กลับบ้านกันนะ
ก็บอกว่าไม่ไง พี่อยากกลับพี่ก็กลับไปสิ พี่จะมาสนใจหนูทำไมฮะ พี่ไม่ได้รักหนูแล้วนี่ แค่จับมือควงแขนแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยอะคอยดูนะ ต่อไปนะหนูจะไม่ทำอะไรกับพี่สักอย่างเลยพี่คอยดู
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วดาว คือสรุปนี่หนูงอนพี่ที่พี่ดึงแขนออกจะขับรถเนี่ยนะ <sighs> ดาวฟังพี่นะ เลิกงอนได้แล้ว ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รักหนู พี่แค่จะขับรถพาหนูกลับบ้าน ดาว พี่รักหนูคนเดียว รักหนูหมดทั้งใจ รักหนูที่สุด รักหนูที่สุดในโลก รักสุดๆเลย แม่ทูนหัวของผัว เอางี้กลับบ้านไปเนี่ย จะให้จับทั้งตัวเลย อยากจับตรงไหนจะยอมให้จับให้หมดเลย โอเคไหม เลิกงอนได้ยัง ไป โอ้ยงอนเรื่องแค่เนี้ย งอนมากๆนะระวังไม่สวยนะ
พี่โอ๊ตกลับมาเหรอคะ เหนื่อยไหมวันเนี้ย
<coughs> นิดหน่อยจ้ะ
เห็นว่าให้จ้ะ เอ๊ะ วันนี้วันอะไรนะ วันอะไรนะ
อ๋อ วันสิ้นเดือนวันเงินเดือนออก <laughs> แล้วพี่ก็โอนให้หนูหมดแล้ว หนูยังไม่เห็น message อีกเหรอ
เห็นแล้วจ้า หนูก็แกล้งทวงไปงั้นแหละ เผื่อว่าพี่จะแอบจิกไว้ไงจ๊ะ
<laughs> พี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนจ้ะ พี่ได้มาเท่าไหร่เนี่ยพี่ก็ให้หนูทุกบาททุกสตางค์เลย
<laughs> ดีมากค่ะแต่อย่าให้รู้ว่าแอบจิกไว้นะคะ
<laughs> ไม่มีจ้ะพี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอน <laughs> เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ ร้อนอ่ะ จิกไว้ก็ไม่รู้หรอก
อะไรนะพี่โอ๊ต
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าพี่บอกว่าจะรีบไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวกับหนูอะ
อย่าให้รู้นะว่าแอบจิกตังไว้อะ
<laughs> จ้าไม่ให้รู้หรอกจ้า
พี่โอ๊ต ขอดูโทรศัพท์หน่อยสิ
แชทแรกเนี่ย น้องแปม น้องแปมเนี่ยเป็นน้องในบริษัทนั่นแหละอยู่แผนกบัญชี คนนี้มีผัวแล้ว <laughs> สูงยาวเข่าดีสูง190อ๋อแชทที่สองนี่น้องเจนน้องเจนนี่ก็เป็นน้องในออฟฟิศเหมือนกันคนนี้ก็มีผัวแล้วเหมือนกันมีผัวต่างชาติด้วย <laughs> แชทที่สามนี่คุณกิ่งคุณกิ่งเป็นผู้จัดการที่บริษัทพี่เอง <laughs> คนนี้ก็มีผัวแล้ว <laughs> ส่วนแชทที่เหลือเนี่ยก็เป็นแชทกลุ่มงานแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆอ่ะเอาไว้คุยงานแล้วก็คุยกับเพื่อนๆ
<laughs> หนูไม่อยากรู้แล้ว หนูไม่อยากดูแล้ว
ฮะ ก็พี่บอกไปหมดแล้วนี่จะอยากรู้อะไรอีกล่ะ พี่รู้นะ ว่าหนูระแวงพี่อ่ะ ถามจริงเหอะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย พี่เคยนอกใจหนูไหม
ไม่เคย
แล้วพี่เคยโกหกหนูไหม
ไม่เคย
ก็นั่นนะสิ มีอะไรนะพี่ก็บอกหนูทุกเรื่อง พี่ไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่ไปสังสรรค์ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้เมียคนเก็บหมด แล้วมันมีอะไรมีเหตุผลอะไรที่หนูจะต้องมาระแวงพี่
หนูก็ไม่ได้อยากจะระแวงพี่หรอก แต่ว่าที่หนูหึงพี่ หนูห่วงพี่เนี่ย ก็เพราะว่าหนูรักพี่นะ
พี่รู้ว่าหนูรักพี่ แต่ความรักเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยความเข้าใจ ไว้เนื้อเชื่อใจกันไว้ใจซึ่งกันและกันรักกันอย่างมีเหตุผล ไอ้เรื่องเก่าในอดีตเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปไม่ต้องไปรื้อฟื้นหรอกเราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดก็พอ ถามหน่อยเหอะ เวลาที่หนูหึงพี่หวงพี่ระแวงพี่เนี่ยหนูมีความสุขเหรอ
ไม่อะหนูเครียด หนูจะเป็นประสาท
ก็นั่นน่ะสิแล้วใครเป็นคนทำล่ะ ก็หนูไม่ใช่เหรอที่คิดเองเออเองระแวงพี่ไปเอง จำไว้นะดาว ถ้าเราอยากอยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ย เลิกคิดมากเลิกคิดเองเออเองเลิกจับผิดเลิกตั้งประเด็น แล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุข
หนูขอโทษนะพี่โอ๊ต ที่หนูทำตัวไม่น่ารักกับพี่อะ ทั้งที่พี่ก็ไม่เคยทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำอะ หนูคิดมากไปเอง แล้วหนูก็ระแวงไปเองแหละ หนูขอโทษนะ
พี่ไม่เคยโกรธหนูเลย แค่หนูเข้าใจพี่เนี่ย พี่ก็ดีใจแล้ว รู้ไหมว่ารักมากๆเนี่ยรักที่สุดเนี่ยรู้ไหม
หนูก็รักพี่ที่สุดเลยนะ
ความรักที่ดี ประกอบไปด้วยความรัก ความเข้าใจ ความไว้ใจ ความจริงใจ และความซื่อสัตย์ที่มีต่อกัน